รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายจักรวาลชัยวิรัตนุกูลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุโขทัยพรรคเพื่อไทยขอให้มีการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำยมเขตอำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่ผ่านมาน้ำในแม่น้ำยมกัดเซาะตลิ่งทำให้บ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนเสียหาย
เป็นทุกข์ของพี่น้องที่อำเภอสวรรคโลกและก็อำเภอศรีสัชนาลัย นะครับที่อยู่ริมตลิ่ง ที่มีความกังวลว่าอนาคต บ้านตัวเองนั้นที่ผ่านมานั้นหายไปหลายหลังในริมฝั่งแม่น้ำยมจากภาพที่เห็นนะครับแต่ยังขาดการดูแลนะครับก็อยากให้ปภหรือโยธาจังหวัดรีบออกแบบในการก่อสร้างตลิ่งที่มีความจำเป็น
ด้านนางรำพูนตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีพรรคไทยสร้างไทยขอขยายช่องทางจราจรบนถนนสาย สองหนึ่งเจ็ดสอง จังหวัดอุบลราชธานีเพราะมีความคับแคบจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ชาวบ้านหนองขามใหญ่ตำบลบ้านแม่ค่ะได้รับความเดือดร้อนจากต้นไม้ใหญ่ในเขตทางหลวง ซึ่งอยู่ถนนสาย สองหนึ่งเจ็ดสอง ช่วงกมที่ สี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบสอง ใจกลางหมู่บ้านเลยนะคะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างทางหลวง ต้นมะขาม ต้นมะม่วง ต้นก้ามปู เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์ชนต้นไม้หลายครั้งค่ะ คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย ชาวบ้านต้องการให้กรมทางหลวงขยายถนน สาม เลน สี่ เลน และอยากให้ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง ยี่สิบ ต้นค่ะ
ความทุกข์ร้อนเป็นเรื่องสำคัญรัฐสภาขอเป็นสื่อกลางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนเป็นการด่วน